อันนี้เป็นไมค์ที่1นะครับ
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ สังเกตนะครับ ไฟ AF นะครับ จะกระพริบนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ทดสอบ wireless ไมโครโฟนนะครับ ML661 นะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งมานะครับ ก็มีโอกาสอีกแล้วนะครับ ทดสอบรีวิวนะครับ ทดสอบระบบเสียงให้ลูกค้าฟังนะครับ ตัวนี้รูปทรงสวยงามนะครับ โลหะทั้งตัวนะครับ ตัวนี้ คลื่นความถี่ใหม่ล่าสุดนะครับ 804.2 นะครับ แล้วก็ 805.3 นะครับผม ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะมีไฟสีแดงๆด้วยนะฮะ หน้าจอแสดงผล LED นะครับ ความถี่แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบระบบเสียงให้ดูนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านตัวรับของเขานะครับ แท่นรับสัญญาณก็ ใส่ rack ได้พอดีนะครับ ด้าน volume นะครับ ทาง volume ก็จะ volume ตัวนี้นะครับ สามารถ หมุนนะครับ ไฟมันก็จะไปตาม volume นะฮะ เป็นเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับผม ตรงนี้แยกปรับได้นะครับ ไมค์1ไมค์2นะครับ แล้วทางด้านนี้นะครับ AF นะครับ ก็จะเป็นไฟ step วิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราพูดนะครับ จะเป็นสัญญาณความแรงของ ไมโครโฟน 1 1 และ 2 นะครับผม หน้าจอแสดงผลเช่นเดียวกันครับ LED นะครับผม 803.0 ถึง 804.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ หมายถึงว่าสามารถปรับความถี่ได้ 1 ครั้งครับ ต่อไมค์1ตัวนะครับผม Channel A Channel B นะครับ ปรับได้ 1 ครั้งนะครับ ทางด้านปุ่มปรับก็จะอยู่ตรงที่ใส่ฐานนะครับ จะมีปุ่มสำหรับกดนะครับ เรากดเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้ 1 ครั้งนะครับผม ชุดนี้นะครับจะมีกันกิ้งแถมมาให้ 1 คู่นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับผม แล้วก็สายนะครับ สายสำหรับต่อไปเข้า ช่องไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ test นะครับ ก่อนส่งสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นไมค์ที่1นะครับ
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ สังเกตนะครับ ไฟ AF นะครับ จะกระพริบนะครับผม ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะลองกันที่ไมค์อีกตัวนะครับ
ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนนะครับสามิลาน ML661 นะครับผม รูปทรงสวยงามนะครับ ด้านหน้าจอนะครับ ที่ลูกค้าเห็นเป็นรอยๆนะครับ มันจะเป็นฟิล์มนะครับ เราสามารถดึงลอกออกได้นะครับผม ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวิตช์ปิดเปิดนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหลังของเขานะครับก็จะมี
นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง นะครับผม ด้านหลังเขาก็จะมีเสาคู่หนึ่งครับ ช่องไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณออกนะครับ แล้วก็มีแบบ XLR นะครับ แยกสัญญาณนะครับ ไมค์ 1ไมค์ 2ได้ด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงไมค์กันชัดๆนะครับผม โอเค นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ ML-661 นะครับผม หน้าจอแสดงผลสวยงามนะครับ สวิตช์ปิดเปิดมีไฟสีแดงนะครับ เป็นโลหะทั้งแท่งนะครับ ขนาดพอดีมือนะครับ น้ำหนักดีด้วยครับตัวนี้ ดูดเสียงได้ดีมากเลยครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามจริงๆ ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้คงรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ